พี่นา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 บิวพี่นุ่มผู้จัดการกัน เออฉันทวนฉันทวนฉันทวน
ไลฟ์อยู่ ขอโทษนะคะ
ครับ บินมันต้องเป็นเราโซโล่ละ
อะไรนะ
มันต้องเป็นเราสองคน
เอ้า
ไม่มีใครมาเลย เราไม่เห็นอะ เราไม่เห็น มองไม่เห็นอะ เอาเหรอ ลองถอดลองถอดเปลี่ยน จะไปยืนตรงนู้นนะ
เออเดี๋ยวค่อยคุยมึงเดี๋ยวค่อยคุย อะไร ล็อกอะไร
ยืนแต่นี้แล้วกัน
ไม่รู้สิ ได้ครับวันนี้นะครับ ไม่ได้มาแค่สองคนนะครับมาสามคนครับ
ทีละคนเอาออกมาที่อะไรตรงนี้
นี่เป็น signature ของเรื่องนี้เลย
น้องคือปรับ
ไลฟ์
คนร้อยไงโลร้อยเราปิดแล้วก็
แล้วไม่พอ ทีมงานข้างหลังเยอะมาก
เปลี่ยนท่าได้เลยตามใจชอบ
ไฟบ้าง
ได้
อันนี้ไลฟ์นะ
ต้องไปตรงนู้นเลย มึงไม่ได้หรอกคนมันเดิน
จอยจอย
มันเดิน
ไลฟ์ไลฟ์
เดี๋ยวพวกพี่ถ่ายกันเอง อันนี้ค่ะ อันนี้นะคะ
อะไรนะขอเขาคู่กัน
คู่กันใช่ไหม
เขาคู่กันไปยืนตรงนู้นไปยืนตรงนี้ สาวต้องบอกว่าคู่กัน
เลยต้องไปด้านโน้นโอเค
ขออนุญาตยกเหนือหัวนะคะ
เสร็จแล้วบอกแล้วก็ถอยหลังนิดนึงนะเด็กๆมันถ่ายไม่ได้
ได้ไหมแม่
ไม่ไม่เดี๋ยวรอให้น้อง ขอขอกล้องนี้หน่อยนะ กล้องนี้นะกล้องนี้นะหนึ่งสอง โอเคขอบคุณค่ะ
ได้ไหมครับ
เรียบร้อยมากเลยลูก
ไปไม่ต่อไปต่อไม่ถูก
โอ้ยขยันตื่นเช้าจังเลย
ให้พี่ ให้พี่ลองทายดู ลองทายเลยครับ ลองคิดจากอะไรครับ
ดูจาก
เห็นไหมล่ะมันเกิดการถกเถียง
นี่แหละ มาคิดว่าจะถ่ายอะ อะไรดีระหว่างรอ ตอนนี้น้องไปเก็บฟู้ดทรัคอยู่นะคะ
ไม่ไม่ไม่ควรมีแบบควรมี